สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะมาดูงานกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศการทำของคุณลุงนะครับ นี่นะ รอส่งปูนให้พี่ชัยนะครับ ก็จะเป็นปูนฉาบนะ เอฟ ซี ฉาบ งานฉาบ ส่วนคุณลุงก็ กำลังปูกระเบื้องนะครับ แผ่นใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนของด้านใน ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะฮะก็ทำงานอยู่ตรงนี้แหละนะครับ กระเบื้องก็คุณลุงเขาปูคนเดียวนะฮะส่วนพี่ชัยก็ ฉาบนะฮะงานฉาบนะฮะ ส่วนพวกเราก็รอส่งปูนให้นะฮะ เอฟ ซี รอส่งปูน
ก็ต่ำลง
เออก็ต่ำลงเรื่อยๆเนาะ แทบที่บ่ได้ใส่หรอกเว้ยตุ
อันนี้ลงมาเลยอันนี้แค่ไม่ได้ใส่
อีที่นึง โอ้โหแทบชีวิตเลยเหรอตัวนี้
อันนี้ ตาซื้อ อันนี้เขาไม่ได้ขีด
ขีดอยู่
เอาเราออกมาเลย
นะ
นี่สิเติมอีก
ยันมาเดี๋ยว ยันมาฟัง เอาตุ้มครับ เออ
ข้างหลัง ไปข้างหลัง เสร็จแล้วนะครับข้างในนะฮะ
หน้าหนึ่งสามสิบ
พี่ชัย
สามที่เท่านั้น
ฉาบเสร็จแล้ว
อ่าตัวสามสิบห้าที่ตนา
โอ้โห
ว่าแต่ข่อยว่ามาคุ้มนี่เพราะได้ในบัดนี้เด้
แค่คืนนี้นี่
แค่ขึ้นปูนหน้าละสามสิบห้านาทีนะฮะตอนนี้ให้พี่ชัย
ที่แรกก็นานละชั่วโมงพอดี
โอ้หน้าละชั่วโมง
ห่วย
<laughs> ตอนนี้ก็ในช่างพักเหนื่อยก่อนนะ เอฟ ซี นะ ปั่นตั้งแต่เช้านะครับ
เราลีลาสิครับพี่ไส้ครับ
<laughs>
ปกติเราสิแล้วเร็วกว่านี้นะ
โอ้
กินงาบงาบ เอฟ ซี งานพันเฮ็ดอยู่นางกินงาบงาบ
ครับมาดูข้าวเช้าของทีมช่างนะครับ
มันคือว่าจังซั่น
สองหนุ่ม
ไอชิดโดนอีกแล้ว ไอชิดทำงานไอ้มนเขาทำงานอยู่
เอาเขาบอกอย่างนั้น
งานการว่านเฮ็ดนางกินงาบงาบแล้ว
เขาเบาแต่ห้อง
มันขึ้นถือไปหลายดอกมันมา
ผู้ใด
เออมันขึ้นกับถึงไปไล่ดอก
เราเข้าสู่ช่องเมเดสตอรี่
โดนเบิดเลย เป็นตัวแนว
อ้วนด้วย
มาดู
โอ
กิ้นจนอ้วนเนี่ยเอฟ
ผู้รับเหมาบ้านลุงพลครับผม
ซี
พูดแล้วคุณเน่งแซวแรง
โหอัน
เนี่ย
เลยคะเนี่ย
นี้คือผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา
แรงเลยคะเนี่ย
อืม
ผมผมเป็นโฟร์แมนครับพี่
ผมแม่อยู่ก่อนครับ
ลูกน้องอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อลูกน้องให้ทำงานอยู่
อยู่อยู่ข้างในครับ
น้องๆอยู่
ครับลูก
ลูกน้อง
ข้างใน
เหรอ
น้องทำงาน
ทำงาน
มีลูกน้องด้วย
นี่ครับ
ยังไม่ถึงเวลาพัก
เออ
อาหาร
ลูกน้องทำงานอยู่ลุงเสือมา
ลุงเสือมากินข้าวค่ะ
อาหารเช้า
กินข้าวแล้ว
ลูกเสือมาครับ
นะครับ
นี่ครับผู้ดูแลงาน
โอ้ยเห็นกล่องไหนแล้วประกล้าเขาเราลุงเสือ
<laughs>
ไอชิดปกติอายกล้องแต่วันนี้หิวไม่อายแล้ว
อ๋อนี่น้ำเต้าคุ้นๆนะเนี่ย
ฝากกันจังสิว่างไหนแล้วนะฝ่ายให้พวกเจ้ากับพ่อไปไหม
คุณใครเก็บมาเนาะ
คุณ
นี่ผมเก็บมาเลยเนี่ย
คุณคุณว่าเก็บเมื่อ
เอ
พี่เน่ง
เช้า
อ
เก็บนะ
โอ้ย
คุณ
โอ้ยไข่ไข่ซิมมึงกันอ่ะ
นี
ลองชิม่ดูพี่มดพี่มน
เป็นน้ำเต้าเหรอครับ
น้ำเต้าครับ
แต่ไม่หวานได้ไงเก็บสองคนกับเม
บางฟักทอง
ฟักทองมะอื้อ
ย์น่ะ
เอาทำไม
น้อย
โชว์ความหวาน
อืม
มาบอกอื้ออื้อ
ในสวนผักนะ
ผมก็ว่าฟักทอง
มะอื้อหน่อย
อร่อยมาก
ด้วย
อร่อย
เลยค่ะ
ฟักทอง
เนาะ
พี่เน่งอร่อยค่ะ
เก็บสดๆจากสวน
หวาน
หวานไหม
นะฮะ
หวาน
ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
นั่นแหละ เพราะว่าเขาเก็บสองคนกับพี่เมย์
อะไรก็ตามที่เก็บมาจากสวนพี่เหน่งอร่อย้ทุกอย่าง
โอ ถึงว่า
โอ
เลย
หวาน
โอ
หวาน
้
เนาะ
้
ยปาก
ย
ขนาดถั่วสดๆยัง
หวาน
หวานยันเมล็ดเลยนะ
หวาน
พี่รู้ทำไมหวานน่ะ
เอา เอาหวานจริง
อืม
เพราะว่าปากเธอมันหวาน
โอ้ยนะดูไอ้เบะ
กินอะไรก็เลยหวาน
กินอะไรก็หวานนั่นว่า
คนหน้าตาสวยๆปากหวานนะคะ
ๆอร่อยอร่อย
นะครับของผู้รับเหมา
เอฟ ซี
วันนั้นเก็บถั่วสดๆมากินเหมือนใส่น้ำตาลเลย
อืม เดี๋ยวไปดูลูกน้อง
นั่นเห็นไหม
เหมือนกิน
ของ
ลูกน้อง
น้ำตาล
สองคนนะครับลูก
ลูกน้องปูกระเบื้อง
ไปดูลูกน้องคุณเหน่งไป
น้อง
ลูกน้องปูกระเบื้องอยู่
ดูลูกน้องทำงาน
เด็กลูกน้องสองคนอร่อยอร่อย
อืม
วิศวกรกินข้าวก่อนเดี๋ยวสมองไม่แล่นเนาะ
ฟักทองอร่อย
โอ้
ไอ้ชายกินใช้พลังงานเยอะอะแขนจะได้ไม่เมื่อย อีกคนหนึ่งก็ใช้สมองเยอะ
ผู้รับเหมาคือสองคนหน่อยแล้วลูกน้องไม่ใช่อย่างไร
เห็นงานอยู่ตึมๆเจ้าของมาถ่ายคลิปอยู่สิ
แต่ก็ชมแอ
นี
ปากก็กล้า
ชิด
่
เบ้าเด้
พี่ชมแอชิด
กล้าเบ้าบ่เรื่องบ่อาย
เขาไม่เห็น
พี่ชมแอชิดนะ
เนาะ บ่มาเห็นเฮาเห็นงานอยู่ตึมๆแหม
พี่ชมแอ
เฮ้ย
ข่อยย่างมาเนี่ยนะถ่ายตะคลิปแหม
ชิด โอ้ย
บ่จับบักจกบ่จับหอดคู่แหม
เว้ย
ต้องคอยได้มาจมให้แหม
โอ้
บอกว่าพี่
มาแต่ปานนั้นเนาะว่าเฮาแหม
เน่ว่าคนนี้เน่
คุณหันไปทางคุณแล้ว
พี่แต่เนี่ยแอชิดใช้สมองอ่ะคือพี่นับถือนะเนี่ย
เออหันไปทางคุณถึงแล้วสมองไม่ใช่แรง
ไม่ไม่ไม่เขาใช้แรงด้วยไอชิดก็ใช้แต่เวลาเวลา
ใครจะบอกแบบไหนเลย
ไผว่าเพิ่นใส่สมอง
เวลาไอชิดใช้
เพิ่นใส่แต่ปาก
เออแต่แต่ปาก
มือนึงเพิ่นใส่แต่ปาก
แต่ปากไอชิดก็โอเคนะเป๊ะเป๊ะเลย
มือ
โอ้ย
เพิ่นใส่แต่ปากมือนึงเห็นบ่นั่นน่ะกินข้าวงาบๆอยู่นั่นน่ะ
ไอชิดฉลาดนะ
เออมันบ่ดีกูอยู่คนน้ำข่อยนี่ล่ะ
แต่พี่ว่าดี
ดีๆพวกเจ้าไปเบิด
ไอชิดอะดี
เดี๋ยวเรากินลวกผัก ชิดอิ่มพอดีลวกผัก
ป้าป่านกินก๋วยเตี๋ยวหมู่บ้าน
เครื่องปรุงไม่มีอะ
เครื่องปรุงก็มี
เครื่องปรุงมาทีหลัง
ค่อยมาเนาะ
เอาผงชูรสไปก่อนเมื่อวาน
กระด้างอร่อยมาก
อร่อยแล้วน้องมนทำถ้าคนอื่นทำก็ไม่อร่อย
มีซอนสด
เอาเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
มันมีช้อนซุป
อันนี้เป็นข้าวเช้านะตอนสิบ
ไข่เรามีเยอะนะแอชิดถ้าไม่พอเดี๋ยวทอดใหม่ได้
เออมันมันมันตอนหน่อยมันคุยบ่ถือกันนะเพิ่นเลยใส่ซอส
กินข้าวเช้าห้าโมงเย็นเอ้ยห้าโมงข้าวเช้าห้าโมง
ห้าโมงก็บอก
ครับ
ห้าโมงแล้วเลยว้าวเดี๋ยวพี่ต้องไปหาข้าว
สิบเอ็ดนาฬิกาใช่สิบเอ็ดโมงแล้ว
ครับ
ต้องกดโทรศัพท์
มาแล้วค่ะลวกผัก
โอ้นี่ครับข้าวเช้านะ เอฟ ซี ข้าวแล้วมีสิไปหากินข้าวเที่ยงเขากินข้าวเช้า
แล้วเตอต้องสั่นละ
นะฮะ
เบิ้งได้แม่พูดได้นั่งอยู่นี่นะ
เอ้ย
ดูเอานะคะ เอฟ ซี นะคะ
เอ๊ะเก้าอี้ข้างหลังนะเตอบอกเอามานั่งนะ
ผู้ใหญ่นั่งกินข้าวนะ ท่านผู้น้อยนี่หมายถึงอายุน้อยนะคะ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่หมายถึงอายุเยอะกว่านะคะ
ใช่อายุเยอะ
ใครอายุมากกว่ากันเนี่ย
อืม
จะห้าสิบเก้า
อืม
แล้ว อาชีอายุมากกว่าไอ้ชายเหรอ
มากกว่าสองปีคุณน่ะ
นาน
โอ้น้องชาย
โอ้ย
แสดงไอ้ชายโกหกอะ
จริง
จริงอะพี่ไม่เชื่อแล้ว
เยอะกว่า
มันคือเจ้าเหรออีเบ๊
ไม่
อีเบ๊ยังจีบเราขนาด
เบียดยังชีพ อีกหน่อยพี่มีเงินเดือนกินแล้วนะ
โอ้ยเจ็ดร้อยเหรอ
ไม่รู้
เจ็ดร้อยหรือหกร้อยนะครับ
ไม่รู้หกร้อย
หกร้อยแน่นอนหกร้อย
หกสิบหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อย
เออ
มันได้หน่อยเนาะ
เบี้ยวแค่หกสิบพอหกร้อยก็พอแล้ว
นี่
นั่น
โอ้
อันนี้ผู้ยิ่งใหญ่มาถึงก็มาบังเลย โฉบเฉียวโฉบเฉียว
โฉบเฉียว
เออ
เมื่อคืนหลบทันไหมเมื่อคืน
ขึ้นลงกันไม่ทันนะ นี่เลยผู้โดนหลาย
หลบประท่านเหรอเจ้า
นั่งอยู่นี่
ตัวใหญ่ก็มูหลบประท่านเต็มกล่องเลยเจ้า
ดอก
มันยังไงมาขึ้น
ไปมุ่งไหนก็โดน
ก็เป็นบรรยากาศการกินข้าวนะ เอฟ ซี
อันแนวนี้นะได้ปะ
ได้ได้ให้เพื่อนกินข้าวสักวันอันนี้ก็ได้ก็ได้
ลุงก็เก็บงานนะครับ
ขอที่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเขียนให้
คิดนั่งดูข้าวเหนียวดูว่าจะมีหินอยู่ไหม
ที่ผมว่าจะถาม ลืมอะ อ๋อ เมื่อวานคุยกับป้า คุยกับป้าป้าบอกว่าเดี๋ยวพอดีช่วงปิดเทอมก็น่าจะได้มา อ่าพักที่นี่แล้ว น่าจะทันนะลุง
ไม่ได้ปิดเทอมแล้วอีกสองวันมาเลย
สองสามวันก็มาได้แล้ว
ถ้าสามไปซื้อมันก็ยาก
บ้านน้องลุงอยู่ที่นี่แล้วนะคะเอฟ
อืม
ซี
ประมาณสามวันนั่นแหละ
ก็ไม่รู้กันเมื่อกี้เขาบอกปิดเทอมแล้วลุงบอกสองสามวันใช่ไหม
อ๋อ
รอให้มันสีแห้งก็กี่วัน
ครับ
เกินสามสี่วัน
หน้าเสร็จแต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะเอาไปวาง อันนี้โชว์เลยว่าอ่าใส่ปูนเต็มแผ่นฝีมือเนาะอดิศร ปกติจะใส่ปูนไม่เต็มแผ่นกันเนาะตรงกลางจะเวลาเอาอะไรเคาะๆเขาก็จะโกง
ฝีมือ
มันร่อน
แล้วแต่ช่าง
มันร่อนถ้าเกิดไม่ใส่เต็มช่างบางคนเขาก็ใส่แค่
ๆริมริม
ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาใส่ประมาณพื้นที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
ใช่แต่อันนี้ลุงใส่เต็มเลยนะคะ เอฟ ซี
เอฟ ซี หรือเปล่า ก็ประมาณนี้
ใส่เต็มเขาก็มันเป็น บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา
ที่บ้านเรา
อืม
บ้านหลังนี้ต้องทำให้ดีหน่อยนะลุง
อืม บรรยากาศนะฮะ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะนี่ลุงเสือก็จัดสรรให้ นะฮะ บ้าน สไตล์ loft นะของคุณลุงพลนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สวยๆนะครับ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ ก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วนะฮะคุณลุงก็จะกินข้าวเช้าตอน สิบเอ็ดโมงนะมันจะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวแอดแอดก็จะออกไปหากินข้าวข้างนอกนะครับไปดูแล ครับแม่เดี๋ยวไปเบิ่งน้องนุกก่อนครับเพื่อนบ่ค่อยสบายเพื่อนจากปวดหัว เดี๋ยวออกไปรับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับเข้ามาครับได้ยังกินแม่ โอ้ได้ไก่เนาะอ่า ครับปลาแห้งนะครับ ก็กินง่ายอยู่ง่ายครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ ใครชมคลิปจบแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดกด subscribe ให้ด้วยนะ adisornแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บ่าวสอนสตอรี่ครับผม ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก สั่งได้ในนามช่องอดิศรแฟมิลี่ครับ เดี๋ยวแอดออกไปหาข้าวกินก่อนนะฮะในช่วงที่ลุงพักเที่ยงพัก พักกินข้าวเช้านะแต่เป็นข้าวเที่ยงแอดอดิศรนะ สวัสดีครับ